สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EasternWarBoardgame ครับ 7 ธันวาคมครับ เราก็ได้ Detachment จาก Godmaster ใหม่มา เป็นของ Blood Angel ครับ Rage-cursed Onslaught เรามาดูกันดีกว่าว่า Detachment Rule ได้ความสามารถอะไรมาบ้างอย่างแรกครับ Model Adeptus Astartes ที่โจมตีระยะประชิดเนี่ยจะได้ Reroll Wound Roll of 1 นะ Wound Roll ที่ออกหน้าหนึ่งจะสามารถ Reroll ได้ แล้วก็เวลาที่ Space Marine ของเราเนี่ย การ fight ถ้าเกิดเราได้ชาร์จเข้าไปจะบวก1 Attack ถ้า unit นั้นติด Battle Shock เนี่ย จะได้บวกเป็น2 Attack แทนหมายความว่าบ้านนี้ครับ มันคือส่วนผสมของบ้านหลัก ซึ่งเวลาชาร์จจะได้บวก1 Attack กับ2 Strength ก็กับบ้าน Lost Britain ก็คือเป็นบ้านของ Death Company ที่ สามารถ reroll wound roll of one ได้แต่ว่าตัวบ้าน Death Company เนี่ยมีผลกับแค่ Death Company อย่างเดียว แต่พอเป็นบ้านใหม่เนี้ย มีผลกับโมเดล Space Marine ทั้งหมดเลย แต่ว่า ให้กับแค่การโจมตีประชิดอย่างเดียว ส่วนเรื่องจำนวน Attack เนี่ยก็คือได้เยอะกว่าบ้านหลักอีก เพราะว่าถ้าเกิดติดช็อคเนี่ยได้ 2 Attack เลยทีเดียว มาดู Enhancement กันดีกว่า อันแรก Carmine Reliquary นะครับ ใส่ให้ Chaplain ก็จะแจก Scout 6 ให้กับกองที่ Chaplain ตัวนี้ lead แล้วก็เวลา Test Battle Shock เนี่ย ถ้าอยู่ใน Chaplain ตัวนี้จะสามารถ reroll ได้ อันต่อมา Master of Letters ครับ ใส่ให้โมเดล Space Marine เป็นการกด 1 ครั้งต่อเกมครับ จะทำให้ได้ Fight First อันนี้ก็ถือว่าโอเค เป็นการเพิ่ม ability ในการต่อสู้ระยะประชิดให้กับโมเดลของเราเวลาโดนชาร์จ เพราะว่าไม่ใช่ทุกกองของเราที่จะตีประชิดเก่งหรือมี Fight First อยู่ ถ้า Judiciar ไม่ได้ lead เราก็แทบจะไม่มี Fight First เลย ตัวเลือกที่มีน่าสนใจก็คือเอาไปคู่กับ Death Company ที่เป็น With Bolt Rifle นะครับ เพราะว่ากองนั้นจะสามารถ Heroic ฟรีได้ พอเอา character ที่ ใส่ Master of Letters ติดเรา Heroic ฟรี แล้วก็กด Fight First เข้าไปฟัน ถึงแม้กอง Bolt Rifle เนี่ยอาจจะตีประชิดไม่ได้เก่งมาก แต่ว่าก็ถือว่าใช้ง่าย ต่อมาครับ Sanguinary Tear ใส่ให้เป็น Marine ตัวไหนก็ได้ จะทำมันจะเป็นออร่าแจกให้กับ Death Company รอบๆตัวของโมเดลนั้นในระยะ 6 นิ้วให้1 Strength ก็จะเป็นการเติมส่วนที่ขาดไปของบ้านนี้นะครับ ที่เขาบวกแต่ Attack ไม่ได้บวก Strength มาให้อันต่อมาครับ Angel's Fang ครับว่าดีมากเลย เพราะว่าใส่ให้กับเป็น Marine โมเดลไหนก็ได้ แล้วเวลาตัวนั้นน่ะตี Character Monster หรือ Vehicle เนี่ย จะได้ Sustain Hit 2 โอเค เรามาดู Stratagem กันครับ A Grim Warning ครับ อธิบายง่ายๆ คือถ้า Blood Angel ของเราตายนะความหมายง่ายๆ คือถ้า Blood Angel เราอยู่บนจุด แล้วโดนยิงตาย เรากด gem นี้ จุดนั้นจะเป็นของเรา ที่ไม่ได้พูดถึงการตีประชิดนะครับ เพราะว่าการ fight เนี่ย เดี๋ยวมันจะมี consolidate เข้ามาในจุดอีก ซึ่งพอมันคอนโซลเข้ามาเราก็จะโดนยึดจุดคืน เป็น stratagem ที่อัปเกรดมาจากของบ้าน Lost Britain ของบ้านนั้นนะกดได้กับ Death Company อย่างเดียว อันนี้กดกับ Blood Angel แต่พอมันขึ้นว่า Blood Angel Unit เนี่ย ต้องเป็นโมเดลที่เป็นของ Blood Angel เท่านั้น ต่อมา Armor of Contempt อันนี้ไม่ต้องพูดมากครับ Space Marine มีทุกทัพข้ามไปได้เลย Insensate Rampage ใช้ตอน fight หรือตอน shoot ก็ได้ กดให้กับ Death Company อย่างเดียว แล้วทำให้ได้ Feel No Pain 5บวก คือพวก Death Company อะครับ ปกติจะมี Feel No Pain 6บวกอยู่แล้ว อันนี้ก็คือกดให้โอกาสออก Feel No Pain เนี่ย เพิ่มขึ้นมาเป็น 2 เท่า ก็คือออก 5 กับ 6 แทนที่จะออก 6 อย่างเดียว มันจะทำให้ Death Company ถึกมาก ๆ เลย แล้วยิ่งถ้าเป็น Leman Test กับ Lead กองด้วยเนี่ย Leman Test Subtract Damage 1จะถึกขึ้นอย่างมากๆ Limb from Limb ครับ เลือกหรือเพิ่ม1 Strength หรือ 1 AP หรือเราสามารถประกาศ Red Thirst จะได้ทั้ง Strength และ AP อย่างละ1แต่ว่ากองนั้นจะติด Battle Shock ทีนี้มันไม่มีข้อเสียเลยครับสำหรับ A Stratagem อันเนี้ย ถามว่าทำไมอย่างแรกคือ พอเราประกาศว่าเอาทั้ง Strength เอาทั้ง AP เนี่ย เราติดช็อค ติดช็อคได้อะไรครับ เวลาชาร์จเข้าไปเนี่ย บวก 2 Attack พวก Power Fist หรือว่าตัว Excavator ของ Death Company เนี่ย ปกติอาจจะตีแค่ 3 ที่ พอเวลาเราชาร์จเข้าไปเรากด Stratagem นี้ให้ มันจะกลายเป็นว่าเพิ่มมา 2 Attack Power Fist เนี่ย จาก 3 ลูกก็จะกลายเป็น 5 ลูกเลย แล้วก็ Strength จาก 8 กลายเป็น 9 นั่นยังไม่รวมถึงถ้าเรามี Chaplain ใส่ Sanguinary Tear มาด้วยเนี่ย มันก็จะแจกออร่าให้กองนั้นอยู่แล้ว บวก1 Strength กลายเป็นบวกอันนี้เป็น2 Strength มันจะบวกเยอะกว่าบ้านปกติครับ ก็คือจะบวกเป็น2 Attack กับ2 Strength แล้วก็บวกอีก 1 AP ในมูลค่า 1 CP เท่านั้นเองครับ มันคุ้มค่ามาก ๆ เลย นั่นยังไม่รวมถึงการที่ Death Company มีความสามารถที่สามารถ reroll hit roll ในการตีประชิดนะครับ แล้วก็ได้ reroll wound roll of one จาก Detachment กล่องเดียวได้ครบเครื่องทุกอย่างไม่ต้องโอดก็ได้ Stratagem ต่อมาครับ Deathless Duty ครับ 2 CP Fight on Death ครับ ง่ายๆ อันต่อมาครับ Red Wrath ครับใช้ตอน Move Phase นะ เราต้องเลือกว่ากองนั้นเนี่ย ให้เขา Advance แล้ว shoot ได้หรือให้ Advance แล้วชาร์จได้ หรือถ้าเราประกาศเป็น Letters ครับ จะสามารถ Advance แล้ว shoot charge ได้ เงื่อนไขคือติด Battle Shock เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน Stratagem ที่ดีครับ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าจะให้เลือกก็คือเราเลือกเป็น Advanced เราชาร์จได้นะ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเหตุผลที่เราจะ Advanced Shoot เท่าไหร่ในเมื่อบ้านของเราเนี่ย support กับการโจมตีระยะประชิดครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกรอบหนึ่งนะครับ บ้านนี้เป็นส่วนผสมของบ้านหลักของ Blood Angel กับบ้าน Death Company ของ Blood Angel ก็คือเอา Reroll Wound ของบ้าน Death Company มา แล้วก็เอาบวก Attack ของบ้านหลักมา แต่ Attack ของบ้านนี้จะเยอะกว่าบ้านหลักตรงที่ว่าถ้าเขาติดช็อคเนี่ย เขาจะได้บวกเป็น2 Attack แทน มันก็จะเพิ่ม value Stratagem ที่ทำให้เกิด Red Thirst ได้ ตรงที่ว่าเราสั่งให้มันเกิดการ Battle Shock เองได้ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องรอให้ตายเกินครึ่งแล้วไป test ตอน Command Phase ถ้าถามว่าบ้านนี้เล่นยังไงก็คือด้วยหลักๆ ผมมองว่าเราจะเล่นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือก็มี Sanguinary Guard พร้อมกับกัปตันเอาไว้เป็นหน่วยโจมตีเร็ว เพราะว่า Sanguinary Guard ค่อนข้างถึกแล้วก็ตีแรงพอสมควรเลย เวลาชาร์จก็จะได้บวก1 Attack เป็นตีเหมือนบ้านปกตินะ มันก็ตีเข้าปกติของมัน แล้วถ้าเกิดเรากด gem ให้เนี่ย ไม่ว่าจะเพิ่ม Strength กับ AP ก็ตาม หรือ Advanced Shoot Charge ได้ก็ตามเนี่ย มันก็โอเคทั้งนั้นครับ แล้วก็อาจจะมีcombo เอา Chaplain ติด Master of Red Thirst มา แล้วก็ไปกับ Death Company with Bolt Rifle เพื่อที่จะ Heroic ฟรีได้ จากนั้นตอน Fight Phase เราก็สั่งบวก1 Strength ตรงนี้ แล้วก็บวก1 AP ด้วย ก็จะได้บวก2 Attack จาก Close Combat Weapon ที่กลายเป็น Chain Sword ตี 5 ทีเลย แล้วก็ Strength 5ลบ1 1 Damage Chaplain with Jump Pack ติด Sanguinary Tear แล้วก็ไปกับ Death Company with Jump Pack ก็ได้ แล้วก็กด Limb from Limb ก็จะกลายเป็นของนั้นบวก2 Attack จากบ้าน บวก2 Strength จาก Limb from Limb และ 1 จาก Enhancement และได้ 1 AP Chain Sword ก็จะเป็น AP -2 แล้วก็อาวุธอื่นก็จะเป็น AP -3 วันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ทราบแต้มว่าจะมีการปรับแต้มแบบไหนไม่ทราบ Enhancement แต่ละอันมีกี่แต้ม หรือว่าจะมีการปรับเพิ่มลดเท่าไหร่ อาจจะไม่ได้มีการปรับแต้มไปก็ได้ ถ้าชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ หรือถ้าใครอยากจะมาพูดคุยหรือมาเล่นด้วยกันก็มาพบกันได้ที่ร้าน EasternWarBoardgame ครับ